คณะที่ไปอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีศรัทธาแก่กล้าได้มาบูรณะอุโบสถวัดเดื่อหลังนี้นะที่มันชำรุดทรุดโทรมสมัยที่หลวงพ่อยังเป็นเจ้าคณะตำบลอยู่ ต่อมาก็เป็นเจ้าคณะอำเภอ ได้วัดแห่งนี้ได้ความอุปถัมภ์ของหลวงพ่อ โดยได้นิมนต์หลวงพ่อพระครูเกษมมาเป็นเจ้าอาวาส มาเป็นท่านเจ้าอาวาสแล้วก็มาเป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโท แล้วประมาณ 6-7 ปีท่านก็มรณภาพไป เพราะฉะนั้นจึงขาดเจ้าอาวาส ต่อมาก็ประมาณปี 2 ปี ก็ได้นิมนต์หลวงพ่อสุภชัยโลกเลาะในฐานะเป็นเครือญาติของหลวงพ่อ ให้มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดบ้านเดื่อแห่งนี้ตำบลจุมพล อยู่ต่อมาเป็นเวลา 3-4-5 ปีมาแล้วได้เป็นเจ้าอาวาสที่นี้ แล้วก็ได้รับความอุปถัมภ์จากโยมที่เอ่ยชื่อโยมราตรีไพศาลพร้อมคณะได้มีจิตศรัทธาบูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จสำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะมาทำการเฉลิมฉลองในวันนี้ และก็มีการบวชนาคพระเมื่อวันนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปถวายเครื่องสมณบริขารแก่พระสงฆ์เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ผู้ได้บวชมาในทางพระศาสนาเป็นพุทธายาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงจะเวลาไม่นานขอให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วส่งบุญส่งกุศลนี้ให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าภาพในการบูรณะอุโบสถก็ดีกองบวชก็ดีที่เขาทำในครั้งนี้ถือว่าเป็นนิพพัทกุศลอันหนึ่งนี้ที่ท่านจะอยู่ได้กี่วัน7 วัน 15 วันหรือเดือนก็สุดแล้วแต่แล้วก็อุทิศกุศลสุผลบุญนี้ให้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษหรือว่าเจ้าอาวาสของวัดประเดือแห่งนี้ได้รับอนุโมทนาบุญกุศลเราจะเห็นได้ว่าในวันที่ 11 ที่หลวงพ่อมาเป็นประธานในอัญเชิญอัฐิธาตุคือกระดูกของหลวงพ่อเกษมอยู่ที่หน้าที่ศาลาเนี้ยออกไปที่องค์พระธาตุที่หน้าอุโบสถนั้นแปลกเหมือนกันนะวันนั้นโยมไม่ได้สังเกตถ้าใครอยู่กับใกล้ๆกับหลวงพ่อวันนั้นจะมีเมล็ดฝนนะโปรยปลายลงมาเลยในขณะหลวงพ่อกำลังสวดกำลังจะเอานำอัฐินั้นเข้าสู่ธาตุเจดีย์ของท่านของพระครูเกษมเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอัศจรรย์ในวันนั้นในการที่ญาติโยมมาบูรณะวัดวาอารามปฏิสังขรณ์อุโบสถตรงนี้ให้เจริญรุ่งเรืองในอนาคตต่อไปท้ายที่สุดนี้คณะสงฆ์โดยมีท่านเจ้าคณะอำเภอโพนพิสัยเสมือนว่าเป็นลูกชายของหลวงพ่อเนี่ยจะมาให้มาอยู่ที่นี้